อุ๊ยนั่นมันสานี่นะ เอ้าสา สาเธอจะรีบไปไหนหรอ วันเนี้ยเป็นวันเกิดเธอนี่ ผัวเธอให้อะไรเป็นของขวัญหรอ
อืม วันนี้ไม่ใช่วันเกิดฉันหรอก เธอคงจำผิดแล้วแหละ
ฉันจะจำผิดได้ยังไงล่ะ ก็เธอกับฉันน่ะ เกิดวันเดียวกัน อย่าบอกนะว่า ผัวเธอไม่ให้ของขวัญเธออะ
วันเกิดของทุกๆปี มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนสิ เธอดูอะไรนี่ ผัวฉันน่ะซื้อทองเส้นใหญ่ใหญ่ มาเป็นของขวัญวันเกิดให้ฉันด้วยเหรอ
สวยดีนะ พอดีว่าฉันมีธุระต้องไปทำต่ออ่ะ ฉันไปก่อนนะ
เธออย่าเพิ่งไปสิ เราอยู่เมาท์มอยกันก่อน
ฉันมีธุระจริงๆ ไปข้างหน้านะ
สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีจ้า
วันนี้คุณป้าดูเป็นทองอะไรดีครับ
ป้าขอดูเส้นนี้หน่อยจ้ะ
ได้ครับรอสักครู่นะครับ เส้นนี้เป็นทองสามกษัตริย์นะครับคุณป้า
ค่ะจี้เพชรสวยมากเลย นี่ราคาเท่าไหร่คะ
เส้นนี้30,000ครับ
โอเคจ้ะฉันเอาเส้นนี้นะ
ค่ะพ่อ
ลูกสา สุขสันต์วันเกิดนะลูก พ่อโอนเงินไปให้ลูกแล้วนะ อยากกินอะไร อยากได้อะไร ก็ซื้อเลยนะ พ่อขอให้ลูกเนี่ย มีความสุขมากๆนะลูก
ขอบคุณนะคะพ่อ พ่อกับแม่ดีกับหนูที่สุดเลย แล้วสุขภาพแม่ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีมากเลยลูก แม่หนูอะกำลังทำกับข้าวอยู่ แม่สั่งให้พ่อเนี่ยโทรหาลูกเลยนะ
ค่ะพ่อ พอดีว่ามีแขกมางานวันเกิดหนูเต็มไปหมดเลยอ่ะ ไว้หนูหาเวลาว่างได้แล้วหนูจะกลับไปหานะคะ
สาลูก
ค่ะแม่
แม่จะบอกสาเรื่องนึงนะ ในเมื่อลูกไปอยู่บ้านสามี ก็อย่าได้จัดงานวันเกิดหรูหรานะ แต่งไปอยู่บ้านเขา เป็นธรรมดาที่จะมีเรื่องไม่สบายใจบ้าง อย่าให้บ้านฝั่งสามี ต้องมาว่าลูกเป็นสะใภ้ที่แย่นะ
รู้แล้วค่ะแม่
แม่ไปทำครัวต่อนะ